เอาเค้กเอากราบลง โอ้เอาวันเกิดเอาเค้กมาให้หลวงตาเลยเหรอ อร่อยไหม ให้เปิดดูดิ ดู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  เอาช้อนมา ให้ชิมให้ตับหลวงตาชิมหน่อย
เอ๊ะทำไมตรงนี้มันมี
เอาช้อนมาช้อนมา ไหนเอาช้อนมาดู
เอาช้อนให้
นี่ช้อนอยู่นี่
เปื้อนหมดเลย
เอาวันเกิดเมื่อวานบ่
ใช่มันเกิดเมื่อวาน
โอ้รถ
เอามาให้หลวงตาด้วย
โอ้เก็บไว้ให้หลวงตาด้วย เอานั่งลงล่างนี่นะ ไหนไหนให้หลวงตาชิมหน่อย
อะไรเนี่ยเหยียบอะไรมาอีก
เอากราบสามครั้งกราบยังกราบแล้ว เดี๋ยวดูชิมหน่อยดิ
อัน
อันบ้างนี้ เอาวันเกิดเมื่อวานนี่บ่
ใช่
เราเอาเค้กมาให้หลวงตา
ก็จะเอาเค้กมาให้หลวงตา
โอ้น่ารักมากเลยนะ นี่นะ แล้ววันเกิดจะทำอะไรบ้าง
หนูได้กินหมูกระทะด้วย ยับ ฮะแล้วหนูก็จะกินเค้ก
โอ้ปลายฝน เราให้
หนูยังกินยังไม่หมดเลยเค้กเนี้ย
อธิษฐานให้หลวงตาก่อนดิ วันเกิดหนูก็ต้องอธิษฐานเอาบุญกับหลวงตาดิ อธิษฐานว่ายังไง
อธิษฐานให้ว่าหลวงตาไม่ต้องให้เป็นไข้ ให้จากป้องกันเชื้อโควิดนะคะ
ครับสาธุ
สาธุ
หนูก็เหมือนกันนะให้หนูตัวไวๆนะคะ เราเรียนเก่งๆเนาะพนมมือไว้หลวงตาจะให้พรหนู
วันนี้
ให้หนูเรียนเก่งๆนะคะ แล้วก็เป็นคนดีของพ่อของแม่ แล้วก็เป็นคนดีของหลวงตา ให้ทำบุญให้ทานภาวนาทุกวันมาวัดใส่บาตรนะคะ เอาละห้างก่อนเอาให้ตาดูก่อน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวะตังอันเทวะเทมิ
โอ้
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ
สาธุ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมา มิ
สาธุแล้วให้พรหลวงตาว่ายังไงนะพนมมือเราก็พูด
ให้พรหลวงตาว่าอย่าเจ็บไข้อย่าเป็นเชื้อโรคโควิดป้องกันเชื้อโรคโควิดให้ใส่แมสนะคะ
ครับสาธุหนูก็เหมือนกันนะน้องไปผลเด้ออาสาธุสาธุ